สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับ การผูกเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับ จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ2วิธีด้วยกันนะครับ ก็คือวิธีที่1นะครับก็จะเป็นการทำเป็นบ่วงแล้วก็สวมเอานะครับ วิธีที่2ก็คือใช้วิธีการผูกนะครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะ ทำแบบที่1เพื่อสวมได้นะครับสำหรับประโยชน์ของเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับ ก็จะใช้ในการล่ามสัตว์ต่างๆนะครับ เช่นล่ามวัวล่ามควายนะครับ เราก็สามารถใช้เงื่อนตะกรุดเบ็ดในการที่จะไปผูกกับเสากับหลักกับต้นไม้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูการผูกกันเลยนะครับ ว่าจะมีวิธีการผูกยังไงนะครับ ทั้ง2วิธีนะครับวิธีที่1นะครับ ในกรณีที่นะครับ เราไปผูกสัตว์นะครับ แล้วก็ มันมีสมมุติว่ามี หลักนะครับ หรือมีเสานะครับ ที่เราสามารถทำเป็นบ่วงแล้วก็สวมได้นะครับ เราก็จะใช้ วิธีที่1นะครับ ก็คือนะครับทำเป็นบ่วง2บ่วงนะครับ บ่วงที่1นะครับ ขวาทับซ้ายนะครับ บ่วงที่2ขวาทับซ้ายเหมือนกันนะครับ แล้วนำบ่วงที่2นะครับ ไปอยู่ด้านล่างนะครับ ประกบกันนะครับ แล้วก็นำไปสวม กับเสาหรือสวมกับหลักในกรณี ที่มันสามารถที่จะสวมได้นะครับ เราก็จะใช้วิธีที่1นะครับนี่เพื่อนๆมาดูครับ มันก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำเป็นบ่วงนะครับ บ่วงที่1เนี่ยครับขวาทับซ้ายเห็นไหมครับ บ่วงที่2ก็ขวาทับซ้ายเช่นเดียวกัน จากนั้นนำบ่วงที่2นะครับ ไปอยู่ด้านล่างบ่วงที่1นะครับ นี่ไปอยู่ด้านล่างบ่วงที่1แบบนี้นะครับ ประกบกันนะครับ ประกบกัน จากนั้นก็สวมกับเสาหรือหลักของเราได้เลยนะครับ สวมแล้วก็ดึงนะครับนี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่1นะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีที่2นะครับ วิธีที่2นะครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะ สวมแบบวิธีที่1ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น เราจะไปผูก สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ กับต้นไม้นะครับ ซึ่งต้นไม้มันก็จะมีกิ่งมีก้านมีใบนะครับ ปกคลุมอยู่ด้านบนนะครับ เราไม่สามารถที่จะทำ เป็นบ่วง2บ่วงเหมือนวิธีที่1นะครับ แล้วก็เอาไปสวมต้นไม้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องทำการผูกเอานะครับ ซึ่งการผูกก็จะ เป็นแบบวิธีที่2นะครับยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้นะครับเป็นต้นไม้แล้วกันนะครับ เป็นต้นไม้นะครับ วิธีการผูกก็คือนี่ครับวางเชือกไปนะครับตวัดขึ้นมาด้านบน แล้วก็ให้เราไขว้ทับเชือกเส้นนี้นะครับ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ พันมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ เชือกเส้นนี้นะครับเราก็ ยกขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็สอดตัวนี้เข้าไป ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการผูกในแบบที่2นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามร้านสาระดีๆด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ